น้ำตาซึมตาวัย 86 นั่งรถ 5 ชั่วโมง ค่อยๆเดิน 3 ขา พร้อมห่อยา เซอร์ไพรส์หลานรับปริญญา ใบปริญญาที่หลายๆคนใฝ่ฝันถึงที่อุตส่าห์มุ่งมานะร่ำเรียนจนคว้ามันมาได้ ทั้งความสำเร็จและความยินดี คนที่ดีใจมากกว่าใครก็คือคนที่อยู่เบื้องหลัง หวังว่าสักวันจะได้เห็นคนที่รักประสบความสำเร็จ ซึ่งเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีสมาชิก TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปสุดซึ้งของคุณตา ที่อุตส่าห์เดินทางมาเซอร์ไพรส์หลานสาวสุดที่รักที่เพิ่งคว้าใบปริญญามาได้สำเร็จ นั่งรถมาจากขอนแก่น ใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมง โดยได้ระบุข้อความว่า เอ็นดูในความอยากมา พ่อเฒ่าวัย 86 ปี เดินไม่รอดแต่ก็มา พาหัวใจเบาหวานพกยามารับปริญญาหลาน ในคลิปคุณตาซึ่งร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ใช้ไม้เท้าช่วยเดินทีละก้าว เข้าไปในมหาวิทยาลัย โดยนั่งรถมาจากขอนแก่น ก่อนที่หลานสาวซึ่งอยู่ในชุดครุยจะเดินออกมารับคุณตา แล้วพาเดินเข้าไปด้านใน จากนั้นก็เป็นคลิปที่คุณตาของพวงมาลัยเงินให้กับหลานสาว โดยระบุข้อความว่าพ่อเฒ่าวัย 86 ปี นั่งรถมาจากขอนแก่น มารับปริญญาหลานสาว #ปริญญา คนที่2ของบ้าน พร้อมกับถ่ายภาพอย่างมีความสุข ก่อนที่ผู้โพสต์จะบอกว่า คุณตาฝากบอกขอบคุณทุกๆท่าน ให้อวยพรให้ตาแข็งแรง คุณตาอวยพรกลับขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ลูกหลานทุกคนทุกคนเจริญในหน้าที่การงาน จับงานให้เป็นเงิน จับเงินให้เป็นทอง สาธุ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ